ลียาพาเที่ยววันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดระยองค่ะ หาดแหลมเจริญ เป็นหาดทะเลนะคะ สวยงามมากเลยทีเดียว แล้วก็วันนี้ลียาได้ภาพมุมสูงมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ มาฝึกถ่ายทำนะคะ ภาพมุมสูง สวยงามมาก ข้างล่างว่าสวยแล้วนะคะ ข้างบนยิ่งสวยใหญ่เลยนะคะ ตอนแรกแอบฝนตกอยู่นะคะ นึกว่าจะไม่ได้ภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆกันแล้ว สุดท้ายบรรยากาศก็เต็มใจนะคะ ได้ภาพมุมสูงมาฝากกันด้วย คลิปแรกนะคะ คลิปแรก ที่เพิ่งหัดตัดต่อภาพมุมสูงนะคะ หัดถ่ายทำภาพมุมสูง สวยงามมากค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะเพื่อนๆ ลียามาวันธรรมดานะคะ คนไม่เยอะค่ะ ชอบมาแบบวันธรรมดาคนน้อยนะคะ ถ้าใครมาจังหวัดระยองนะ ก็แนะนำอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ กับหาดแหลมเจริญ จังหวัดระยองค่ะ ดูในภาพว่าสวยแล้วนะคะ มาดูของจริงยิ่งสวยใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ ที่นี่ก็มีศาลเจ้าด้วยนะคะ ศาลเจ้าจีนค่ะ มากราบไหว้ ตรงนี้เขาเรียกว่าศาลเจ้าทีกงนะคะ ไหว้เทวดาฟ้าดินก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปกราบศาลเจ้าจีนข้างในนะคะ ที่นี่ศาลเจ้าอะไรเอ่ย เราไปดูกันนะคะ ลียาก็เพิ่งจะมาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ศาลเจ้าแม่รำพึงนะคะ เข้าไปกราบไหว้กันนะคะ มากราบขอพรกัน สาธุสาธุนะคะ ไม่นึกเลยว่าจะมีศาลเจ้าด้วยนะคะ ติดกับทะเล สาธุค่ะ มากราบขอพรกันนะคะ ใครมาหาดแม่เจริญแล้วนะคะ หาดแหลมเจริญนะคะ อย่าลืมมากราบเจ้าแม่รำพึงค่ะ รอบๆนะคะ ก็จะมีภาพวาดจิตรกรรมบนฝาผนังนะคะ เป็นภาพจีนสวยงามมากค่ะ แล้วก็มีเสามังกรพันรอบด้วย สาธุสาธุค่ะ ทำบุญกันนะคะ กราบไหว้เสร็จแล้วก็ขอไปเดินชมต่อนะคะ ไปชมทะเลต่อสวยงามค่ะ ทะเลที่นี่เขาสะอาดมากนะคะ น้ำก็สะอาดใส เป็นอีกหนึ่งวันสบายๆกับบรรยากาศ เย็นสบายชิลๆค่ะ พอเราเดินแล้วหิวแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะมีร้านค้า ขายอาหารนะคะ รอบๆ ร้านกาแฟร้านอาหาร ราคาไม่แพงนะคะ อร่อยด้วย พอทานอิ่มแล้วลียาก็มาเดินเล่นต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขอตัวไปพักผ่อนนะคะ คืนนี้นอนอยู่ที่ คอนโดมุมสูงนะคะ ติดทะเลเลยชั้น 3 สวยงามมากนะคะ